สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน หลังจากนะครับที่ทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะทีมชาติมาเลเซียมาได้นะครับ ในรุ่น U23 ทำให้ช้างศึกชุด U23 ของเราเนี่ยผ่านเข้ารอบนะครับไปแข่งขันนะฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายนะในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับในระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 25 มกราคม ปี 2569 คือปีหน้าครับต้นปีหน้า ตอนนี้จะเข้ากลางเดือนกันยายนแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานครับประมาณครึ่งปีในเวลาเตรียมตัวของโค้ชวังนะครับ ในระหว่างนี้ทาง U23 ก็มีทัวร์นาเมนต์สำคัญก็คือชิงแชมป์ซีเกมนะครับชิงเหรียญทองซีเกมในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ต่อเนื่องนะครับ ก็คงต้องใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปีโค้ชวังก็ต้องคัดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องเอราวันกาดิเย่ผมพูดไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ขอพูดซ้ำแล้วกัน อะไรจะเป็นยังไงเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ให้มันเป็นไปเถอะครับ <laughs> ผมก็คงต้องยังไงเราต้องให้กำลังใจทีมชาติไทยเราไปเรื่อยๆนะครับ คือในเมื่อคือจริงๆแล้วหลักการไม่มีอะไรครับเท่าที่ผมดูแล้วนะ คือหลักการก็คือต้องได้แชมป์หรือทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้เป็นคือพูดตรงๆนะปรัชญาลึกๆอ่ะของฟุตบอลไทยเราแทบไม่มีเลย ที่นะครับที่จะมาพิสูจน์ได้วางแผนเป็นระบบ หรือเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์นะครับ ไม่มีครับเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยคือทำตามสภาพนะครับทำตามสภาพทำตามทัวร์นาเมนต์นะครับทำตามความเหมาะสมแก้ไขปัญหานะครับ เฉพาะหน้านะครับไปเรื่อยๆโดยที่เรื่องเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ต่างๆ ที่เราจะใช้ยุทธวิธีต่างๆ ที่เราจะใช้เพื่อเป้าหมายและความสำเร็จในอนาคตเนี่ยไม่มีครับและไม่มีการวิเคราะห์ด้วย เพราะเรายึดตำราเดิมตำราซึ่งไม่มีเคยมีการปรับปรุงคือตำราพีระมิดยอดเดียว ในการพัฒนาเยาวชนขึ้นติดทีมชาติและปลูกฝังกันผิดๆแบบนี้มา 50 ปีแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ ถ้าท่านติดตามผมมาเนี่ยท่านคงจะเข้าใจว่าผมพูดอะไรนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพถึงแม้ว่านะครับ ปริมาณคือพูดง่ายๆคือถ้าผมพูดในเรื่องที่ง่าย ๆ ให้ฟังนะครับ คือพูดให้เป็นมหาชนนะก็คงมีคนมาฟังผมเยอะแยะนะครับ ช่องผมก็น่าจะเฉียดคนติดตามเยอะมากกว่านี้นะ ตอนนี้กำลังจะใกล้เข้าถึง 40,000 ผู้ติดตามแล้ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามากดติดตามแล้วก็มารับชมคลิปผมตลอดนะครับ ไปช้าๆไปเรื่อยๆไม่เป็นไรครับนะครับไม่ก็คงไม่เป็นไร แต่ก็เสียดายนะที่ คนจำนวนมากยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ และยังคิดไม่ออก พูดผมใช้คำว่าคิดไม่ออกเลยแหละ ว่าจะไปยังไงระดับเอเชีย ก็นะครับมีการพูดคุยกันในลักษณะที่มันไม่ลึกซึ้งอะไร เป็นขั้นเบสิกขั้นพื้นคือเราต้องพัฒนารากหญ้า ให้แข็งแกร่งเพื่ออนาคตต้นไม้ใหญ่รากนะ คือมันดูดีอะ แต่มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ ถ้าแบบนี้ญี่ปุ่นก็ทำไปนานแล้วครับ เพราะมันทำไม่ได้และทำไม่ได้มานานแล้วครับ ในการที่พัฒนาเยาวชนขึ้นมาทื่อๆตรงๆขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่มันทำไม่ได้ครับ มันทำไม่ได้และควรจะเลิกทำแต่ไม่ใช่ว่าเลิกทำทีมเยาวชนไม่ใช่ครับ คือคนไทยเราเนี่ย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆของเราจำนวนมากเลยนะครับ ที่เวลาไม่เอาอย่างนึงเนี่ยเขาคือไม่เอาเลยทิ้งเลย นะครับ ถ้าเรายังไม่ทำความเข้าใจ Core Trinity 4 ข้อคือข้อ 1ทำทีมชาติชุดใหญ่ให้ดีที่สุด ข้อที่ 2 พัฒนาเยาวชน ข้อที่ 3 พัฒนาโค้ชข้อที่ 4 สร้างครอบครัวฟุตบอลเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่า4ข้อต้องทำพร้อมกันเนี่ยเราดันไปทำตั้งแต่ข้อที่2เนี่ย จะดันขึ้นชุดใหญ่อย่างเดียวเลยเนี่ย นั่นคือความผิดพลาดครั้งร้ายแรง นะครับ เรื่องแบบนี้เนี่ย การที่นะครับ ไม่ยอมพยายามพิจารณาสิ่งที่มันยากขึ้นหน่อยนึง นะครับมันทำให้คนฟังไม่เยอะพอฟังไม่เยอะปุ๊บก็ไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจปุ๊บเนี่ยกระแสต่างๆมันจึงเลี้ยงไข่กันไปแบบนี้ เพราะคนหมู่มากไม่เข้าใจ เลี้ยงไข่กันไปเรื่อยๆครับ ไม่มีแผนอะไรเลย จะมีแผนอะไรล่ะครับนอกจากจะหวังว่าให้ สุพนัทเหมือนตานะตอนนี้ก็ฮือฮาคณะคำยก อีคาซันหลน นะครับอยากจะให้ นิโคลัสมิเกลสัน นำทีมชาติไทยไปสู่ระดับลึกเอเชียส่วนฟุตบอลโลกจะเพิ่งคิดเลย เรายังอยู่ไกลเราไม่มีโอกาสได้ไปหรอกก็พูดกันซะอย่างนี้อะ <laughs> ญี่ปุ่นน่ะ ประเทศเขาเตะบอลไม่เป็นเลยครับ เขาเล่นพวกซอฟต์บอลนะครับเขาเล่นเบสบอล เขาว่ายน้ำเขาเล่นอย่างอื่นเขาเล่นยูโด ประเทศเขาเด็กเขาเตะบอลไม่ค่อยเป็นด้วยซ้ำไปนะเพราะพื้นที่เขาน้อยเขาไม่ค่อยมีสนามฟุตบอลเนี่ย เขายังกล้าประกาศจะไปบอลโลกและเขาทำจนได้ครับ นี่เขาเรียกว่าใช้สมองใช้ความคิดใช้หลักยุทธศาสตร์ ใช้วิธีนะครับที่จะมองประเด็นปัญหาแยกแยะปัญหาให้ถูกต้องและทำอย่างเฉียบแหลมเฉียบคมในการก้าวเดินไป นะครับอย่างมีแผนมียุทธศาสตร์ เพื่อจะให้บรรลุจุดประสงค์ในส่วนที่จะทำให้วงการฟุตบอลเขาเจริญก้าวหน้าเขาทำมาแค่20 ปีเขาแซงเราแบบเพศเรามองตามหลังเขาเราไม่เห็นหลังเขาแล้วตอนเนี้ย นี่คือสิ่งที่มันแตกต่าง นะครับสำหรับฟุตบอลของไทยเราเนี่ย ดังนั้นนะครับ ไอ้เรื่องทีมโปผมพูดมามันอยู่ในรายละเอียดทั้งหมด แต่ข้อใหญ่ของมันคือหัวใจของ Japan Way คือแก้ว4ประการ แก้ว4ประการที่ต้องทำพร้อมกันนะถ้าท่านอยากจะไปฟุตบอลโลก ถ้าทำแล้วได้ไปจริงๆและที่สำคัญที่สุดทรัพยากรเราพร้อมด้วยทั้งจูดเบลเอราวันนะครับแอนเดียนสคอกมาสกอตคอนเซเบิล นะครับเยอะแยะครับพีรวัตรฟินบาวนะครับ ที่เขากำลังนะเล่นอยู่ในยุโรปเนี่ยสามารถนะครับติดต่อทาบทามดึงมาติดได้ด้วยเหตุด้วยผล ถ้าเกิดปฏิเสธนะครับเราก็ต้องพูดสิครับ เราก็ต้องพูดหว่านล้อมแล้วเราต้องมีเหตุผลมากเพียงพอในการชักชวน แต่นะครับท่านรู้ไหมครับว่าเหตุผลที่เขาไม่มาเล่นทีมชาติไทยเพราะอะไร ที่เขาไม่อยากจะมาเล่นนะ ก็เพราะเราไม่มีวิสัยทัศน์ เราไม่สร้างทีมโปรเราไม่มีอนาคตที่จะไปฟุตบอลโลกเลย เขามองระดับฟุตบอลเราเนี่ยเป็นระดับฟุตบอลที่ไม่พัฒนา ใครเขาอยากจะมาเล่นด้วยเหรอครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีผู้นำมีนโยบายออกมาในสิ่งที่มันจับต้องได้ ลองไปอธิบาย continuity ให้นักเตะจูดเบลฟังสิครับ ผมกลัวแต่จูดเบลรีบมาเนี่ย คงไม่มีเหตุผลว่าจะค้าแข้งที่นั่นนะครับ จะพยายามที่จะทำฝีเท้าอยู่ยุโรปก่อนไม่มีครับ ถ้าเราพูดรู้เรื่องอ่ะมาครับ ผมยืนยันมาแน่ นะครับถ้าเราพูดรู้เรื่องและเรามีหลักการมากพอที่จะทำให้ นักเตะที่อยู่ในยุโรปเขามั่นใจว่าเขามาติดทีมชาติไทยเขามีอนาคตแน่ แต่ที่เรามาทำตอนนี้เรากำลังจัดบอร์ดกันอยู่เรากำลังทำในเรื่องสมัครเล่นกันล้วนๆเลยครับตอนนี้ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นคู่กับวงการฟุตบอลไทยเราไปเรื่อยๆ และไม่รู้ว่ามันจะแก้ปัญหาได้วันไหน นะครับมันช่างเหมือนการเมืองเหลือเกินนะ <laughs> ทุกวงการเลยในบ้านเราเนี่ย สำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดU23เนี่ย ตอนนี้นะครับเขา แบ่งโถแล้วนะครับเขาแบ่งโถแล้วในรอบสุดท้ายชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ย ทีมชาติไทยเราอยู่ในโถที่3ครับร่วมกับทีมชาติจอร์แดน UAE แล้วก็อิหร่านครับ โถที่1นะครับมีซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพครับ อุซเบกิสถานญี่ปุ่นแล้วก็อิรักครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าอิรักตอนนี้แซงหน้าอิหร่านไปแล้วในรุ่นเยาวชนนะอยู่โถที่1ในขณะที่อิหร่านอยู่โถที่3นะครับ แล้วก็ในโถที่2นะครับ เกาหลีใต้เวียดนาม ออสเตรเลียแล้วก็กาตาร์ครับ โถที่4นะครับ จีนซีเรีย คีร์กิสถานแล้วก็เลบานอนอันดับ2สายเราเนี่ย จะเห็นได้ว่าทุกทีมที่ผมอ่านชื่อมาเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นทีมชั้นนำของเอเชียทั้งสิ้น นะครับ อยู่ในระดับกลางๆถึงระดับสูงสุด ของเอเชีย แต่นี่ยังไงยังไงก็เป็นทีมเยาวชนครับ เป็นทีมพัฒนานะ อาจจะมีเชื้อจากชุดใหญ่มาบ้างนิดหน่อย แต่ผมคิดว่าอย่างไรอย่างไรก็เป็นทีมพัฒนาเนี่ยผมมองจุดนี้เลย นะครับ ผมไม่ได้คิดว่า เป็นทีมตัวแทนทีมชาติไทยที่จะกำหนดชะตากรรมฟุตบอลทีมไทยยังไม่ใช่ครับ นี่คือทีมพัฒนาทีมเยาวชนครับ ถ้าเราแยกแยะพีระมิดสองยอดออกนะ ว่าทีมไหนคือทีมสมัครเล่นทีมพัฒนาทีมไหนคือทีมโปรทีมอาชีพเนี่ย เราจะไม่งงกันแบบนี้เลย เราจะรู้เลยนะครับว่าทีมนี้ ทีมพัฒนาทีมเยาวชนทีมพัฒนานะทีมสมัครเล่น คุณไปดึงเอราวันกาดิเยมาติดทีมคุณก็บ้าแล้วครับ คุณเพี้ยนแล้ว นะครับ คุณจะไปดึงซินบาแม็กเซตคุณจะไปดึงจูดเบลมาติดคุณเพี้ยนแล้ว คุณเพี้ยนหนักเลย คนเพี้ยนเนี่ยไม่ได้ไปบอลโลกหรอกครับ คุณต้องดึงสติสตังค์กลับมาให้หมดก่อนว่าตอนนี้เนี่ย ทีมที่เรากำลังทำตอนนี้เนี่ย มันยำเละเข้าหากันไปหมดไม่ว่าไม่รู้ชุดใหญ่ชุดไหน ไม่รู้ชุดสมัครเล่น ไม่รู้พีระมิดยอดซ้ายยอดขวาไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ แล้วมาบอกว่าเราใช้ Japan Way เพราะมีอิชิอิแต่ผมขำมากเลยตอนเนี้ย นี่ไงครับที่ผมว่าเราไม่มียุทธศาสตร์อะไรเลยอะ ถ้าเรามียุทธศาสตร์จริงเราต้องเข้าใจ นะครับ ถึงรายละเอียดของฟุตบอลที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ นะครับ ซึ่งเราจะคุยกันในคลิปต่อๆไปนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่โถที่3เนี่ยแน่นอนครับเราจะ อยู่23เนี่ยอันนี้ทีมพัฒนานะทีมเยาวชนนะครับ อันนี้คือทีมสมัครเล่นนะ ข้าคณะคำยกถึงจะเก่งขนาดไหนก็ต้องไปค้าแข่งต่างประเทศก่อนครับ ถ้าเป็นผมผมยังไม่ติดชุดใหญ่นะ ต้องแกร่งกว่านี้ นะครับ เราจะต้องนะครับ เจอกับทีมต่างๆนะซาอุ อุซเบย์ญี่ปุ่น อิรักนะทีมใดทีมหนึ่งนะใน โถที่1โถที่2เราอาจจะเจอเกาหลี อาจจะเจอเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามนะครับออสเตรเลียหรือกาตาร์ ในโถที่4นะที่เป็นรองเราเนี่ยเราอาจจะเจอจีนนะอันนี้ขนาดโถเป็นรองเรานะโถที่4นะครับ จีนนะครับ อาจจะเจอซีเรีย อาจจะเจอคีร์กิสถาน หรืออาจจะเจอเลบานอน ซึ่งเราเจอเลบานอนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่แน่นะเราจะชนะเขาได้ไหม นี่คือทีมในโถ4นะ โถที่ต่ำกว่าเรายังแกร่งขนาดนี้นะ แล้วทีมที่เราโชคดีไม่ต้องเจอเนี่ย จะมีจอร์แดน UAE แล้วก็อิหร่านครับ เพราะว่าอยู่โถเดียวกันกับเรา เราจะไม่ได้เจอกันในรอบแรก แต่ไม่แน่นะครับ อาจจะเจอกันรอบลึกถ้าเขาผ่านเข้าไปได้นะ ถ้าเราเป็นที่2เท่าที่ดูรายชื่อแล้วนี่หนักครับ นี่คือ นะครับ4 4 16 16 ทีมสุดท้ายนะ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ย ถ้าเป็นคัดเลือกฟุตบอลโลก ถ้าเป็นระดับอาชีพหรือโปรเนี่ยเขาจะเอาแค่ครึ่งหนึ่ง การที่จะได้ครึ่งหนึ่งนะมันต้องเป็นทีมนะครับ 80% มาจากยุโรปครับถ้าเป็นชุดใหญ่นะครับ ถ้ารายชื่อทีมจากออสเตรเลียกาตาร์พวกนี้นะ16ทีมเนี่ย เราต้องเป็นทีมระดับนั้นเลเวลนั้นครับแล้วทำได้ไหมทำได้ครับอยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่า หรือเราจะงมโคงนะครับ วนเวียนกันอยู่ที่เดิมเนี่ย ไม่ไปไหนมาไหนอยู่เนี่ย ผมคิดว่านะตอนนี้ผมคิดว่าเข้าเส้นแดงที่สายเกินไปแล้ว ผมเคยพูดบอกว่าทีมโปรต้องทำในทัวร์นาเมนต์คิงคัพ แต่นะครับทางสมาคมได้มอบหมายให้โค้ชมาซาดะอิชิเป็นคนทำทีม ก็จัดทีมชาติชุด D นะครับชุด C ลงสนาม ชุด B ยังไม่ได้ลงนะครับ อย่าไปพูดถึงชุด A ครับทีมโปรไม่มีครับ นี่แหละครับอนาคตที่เรากำลังมองหา เราจะฉลองชัยซีเกม ซีเกมก็ยังไม่แน่เลยนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับ นี่แหละครับคือฟุตบอลไทยของเราที่เรารัก เป็นกีฬามหาชนของคนไทยนี่แหละครับ เราต้องปรับเปลี่ยนกันได้แล้วครับตอนนี้ครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เอราวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมบีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเปิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบประทาลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร